ในมิติหนึ่งก็มีความพยายามที่จะใช้การเจรจาเข้ามาแก้ปัญหาเข้ามาลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเจรจากันค่ะระหว่างประธานาธิบดีของสองประเทศก็คือรัสเซียกับทางฝรั่งเศสนะคะทางปูตินเจรจากับเอ็มมานูเอล มาครงค่ะซึ่งผู้นำของรัสเซียเนี่ยก็ออกมาบอกว่าการประชุมที่เกิดขึ้นกับผู้นำของฝรั่งเศสเนี่ยดีค่ะมีสาระมีประโยชน์ด้วยแล้วก็ดูจะมีหนทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ความร่วมมือให้ก้าวหน้าไปพร้อมๆกันได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังตกปากรับคำกับทางผู้นำของฝรั่งเศสด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะถอนกำลังทหารของรัสเซียที่ตอนนี้เนี่ยส่งไปประจำการอยู่ที่เบลารุสเพื่อที่จะซ้อมรบซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับพรมแดนของยูเครนนั่นแหละค่ะจะถอนกำลังทันทีถ้าเกิดว่าการซ้อมรบนั้นสิ้นสุดลงไปแล้วค่ะ
การเจรจาทางการทูตดูเหมือนว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งดูเหมือนว่าจะมีการส่งสัญญาณในมาตรการกดดันรัสเซียอีกทางหนึ่งเป็นถ้อยแถลงออกมาจากทางด้านประธานาธิบดีโจ ไบเดนผู้นำของสหรัฐนะครับที่บอกว่าถ้าหากว่ารัสเซียบุกยูเครนจริงหลังจากนี้นะครับก็จะมีมาตรการสำคัญก็คือจะไม่มีการใช้โครงการท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 นะครับซึ่งเป็นท่อส่งก๊าซที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียไปทางแถบยุโรปอีกเด็ดขาดนะครับแล้วก็บอกว่าประเด็นนี้สอดคล้องกับความเห็นมุมมองของนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีที่มีการหารือร่วมกันมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยครับ
ค่ะซึ่งโครงการท่อส่งก๊าซนี้นะคะก็จะเป็นโครงการที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับรัสเซียเลยทีเดียวนะคะมาดูประเด็นเรื่องของท่อส่งก๊าซนี้กันก่อนค่ะประธานาธิบดีโจ ไบเดนของสหรัฐล่าสุดเนี่ยออกมาแถลงข่าวร่วมกับนายกรัฐมนตรีโอลาฟ โชลซ์ของเยอรมนีนะคะบอกว่าถ้าหากว่ารัสเซียบุกเข้าไปที่ยูเครนไม่ว่าจะเป็นการใช้รถถังหรือว่าใช้กองกำลังทหารรุกล้ำเข้าไปสู่พรมแดนของยูเครนอีกครั้งก็จะไม่มีท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 อีกต่อไปนะคะโดยบอกว่าจะยุติการใช้งานท่อส่งก๊าซที่ว่านี้ทันทีแต่ว่าโจ ไบเดนไม่ได้บอกนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรในการที่จะรับประกันว่าท่อส่งก๊าซนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ สหรัฐกับเยอรมนีค่ะได้แสวงหาความเป็นเอกภาพร่วมกันในการขัดขวางการรุกรานยูเครนของรัสเซียนะคะซึ่งโจ ไบเดนเนี่ยประกาศว่า2ประเทศมีมาตรฐานเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีคำถามเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของเยอรมนีที่จะเร่งดำเนินการเรื่องของท่อส่งพลังงาน Nord Stream 2 ที่ว่านี้นะคะสำหรับท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 นี้ค่ะเป็นโครงการพลังงานที่เรียกว่าสร้างความแตกแยกที่สุดในยุโรปก็ว่าได้นะคะเพราะว่าหลายชาติก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าท่อส่งก๊าซนี่แหละมันอาจจะทำให้รัสเซียเนี่ยก้าวขึ้นมามีอิทธิพลมากขึ้นในยุโรปซึ่งได้รับการออกแบบโดยบริษัทก๊าซพรอมเป็นยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียค่ะเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณของการส่งก๊าซจากรัสเซียเข้าไปสู่เยอรมนีเป็น2เท่านะคะก็จะเลี่ยงการส่งผ่านเส้นทางดั้งเดิมอย่างประเทศยูเครนค่ะ ส่วนนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีเนี่ยได้กล่าวที่ทำเนียบขาวนะคะบอกว่าทั้งเยอรมนีแล้วก็สหรัฐทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะรับประกันว่ามาตรการคว่ำบาตรสามารถบังคับใช้ได้อย่างรวดเร็วในกรณีที่ถ้าเกิดว่ารัสเซียโจมตียูเครนครั้งใหม่ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามันก็จะเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงทีเดียวค่ะที่รัสเซียจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินผู้นำของรัสเซียออกมาเปิดเผยนะครับว่าการเจรจาร่วมกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงซึ่งเป็นผู้นำของฝรั่งเศสเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีประโยชน์และเหมือนกับการเจรจาเชิงธุรกิจโดยบอกว่าแนวคิดสำคัญบางอย่างนะครับในระหว่างการหารือของทั้งสองประเทศนี้มีความเป็นไปได้และจะถูกนำมาใช้เป็นพื้นฐานสำหรับก้าวต่อไปในอนาคตร่วมกัน โดยผู้นำทั้งสองประเทศเตรียมที่จะพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งผ่านทางโทรศัพท์นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสเดินทางไปถึงที่กรุงเคียฟที่ยูเครนแล้วนะครับเพื่อพบกับผู้นำเพื่อที่จะหาทางในการคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศสรายงานเพิ่มเติมว่าประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียให้คำมั่นสัญญาว่าในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้จะไม่ดำเนินการทางทหารใดๆใกล้กับพื้นที่ชายแดนยูเครนซึ่งประเด็นนี้อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการคลี่คลายความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในพื้นที่นอกจากนี้ทางรัสเซียยังเห็นด้วยกับการที่จะถอนกำลังทหารในช่วงที่หลังจากผ่านพ้นการร่วมฝึกในประเทศเบลารุสซึ่งเบลารุสมีพรมแดนติดกับยูเครนด้วยหลังจากภารกิจการซ้อมรบร่วมสิ้นสุดลงหลังจากนี้นะครับ
ส่วนท่าทีของหัวหน้ากลุ่มกบฏแบ่งแยกดิน แดนสาธารณรัฐประชาชนโดเนส
Смотреть позицию нашего правительства, быть
เดนิสปูชิลิน
с нашей стороны об этом не задумываться.
ที่สนับสนุนรัสเซียในภาคตะวันออกของยูเครนนะคะล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่าสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยมันอาจจะปะทุขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะรวมถึงกองกำลังของเขาเองก็อาจจะต้องเลือกสนับสนุนอยู่ข้างรัสเซียแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงด้วยนะคะที่สงครามจะเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนค่ะจะทำให้มีการบาดเจ็บล้มตายของผู้คนจำนวนมากทีเดียวมีรายงานนะคะว่านับตั้งแต่ปี 2014 มีรายงานผู้เสียชีวิตประมาณ 15,000 คนในการสู้รบกันระหว่างกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซียและกองทัพยูเครนจากข้อมูลของรัฐบาลยูเครนค่ะความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากทีเดียวนะคะตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่รัสเซียได้ส่งกำลังทหารมากกว่า 100,000 นายไปประชิดพรมแดนของยูเครนก็เพิ่มความหวาดกลัวกับหลายฝ่ายทีเดียวนะคะว่าอาจจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ถึงแม้ว่าจนถึงณวันนี้ณเวลานี้รัสเซียก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่ารัสเซียไม่ได้มีแผนการที่จะบุกเข้าไปรุกรานที่ยูเครนเลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ